สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้จะพามาดูการแพ็คต้นไม้ของสวนเพชรพญาเย็นนะคะ ว่าเราแพ็คกันอย่างไร จะส่งถึงมือลูกค้าเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวของเสียหายเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มทำแพ็คแบบนี้ แพ็คใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะ ค่าขนส่งจะแพงไปนิดแต่ของไม่เสียหายก็คุ้มอยู่นะคะ เราจะส่งขนส่งปน นี่ค่ะ เราจะแพ็คแบบนี้ เพื่อที่จะเตรียมส่ง เพื่อต้นไม้ของเราจะได้ไปถึงมือลูกค้าโดยปลอดภัย ไม่หักไม่เสียหาย เราจะส่งแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกค้า สนใจติดต่อสวนเพชรพญาเย็นได้นะคะ มีทุกสายพันธุ์ นี่ค่ะ เราจะใช้ตะกร้าแพ็คแบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะถึงมือลูกค้าโดยปลอดภัย โดยที่ต้นไม้ไม่เสียไม่ช้ำ ไม่เสียหาย ค่าขนส่งอาจจะแพงไปนิดนึง แต่ก็คุ้ม เหมือนเรามารับต้นพันธุ์เองเลยค่ะ พอถึงมือลูกค้า ไม่เสียหายไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ อันนี้เป็น PY9 กับ ไร้เมล็ดนะคะ ที่ส่งเป็นกิ่งทาบค่ะ เริ่มทยอยส่งค่ะ เริ่มทยอยส่ง ลูกค้าที่สั่งจองแล้วก็โอนเงินมาให้ ก่อนนะคะ ขออนุญาตส่งคนที่ โอนเงินมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นโกเมนกับมิวแทนค่ะ โกเมนก็จะประมาณระดับนี้เลย นี่ ค่ะ ที่จะส่งลูกค้า ที่สั่งจอง แล้วโอนเงินมามัดจำ ขอส่งอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้มิวแทนสวยงามมากค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าเราส่งใส่กล่อง ก็จะแตกหักเสียหายเละเทะ เพราะเคยสั่งต้นไม้ออนไลน์มาเนาะ พอมาถึงเรา ก็จะเสียหาย พอเราบอกว่าเสียหาย ลูกค้า ทางต้นทางก็ จะพูดนู่นนี่นั่น ก็คือคล้ายกับ ปัดความรับผิดชอบ ก็เลย ทางสวนก็เลยคิดว่าส่งแบบตะกร้าครอบเป็นดีที่สุด เพราะว่าถ้าลูกค้ารับได้ทางสวนก็ส่งให้ ถ้าลูกค้ารับไม่ได้ว่าแพงลูกค้าก็ต้องมารับเองนะคะ อันนี้ต้องส่งก่อน นี่ค่ะ เราก็จะส่งแบบนี้ ขั้นตอนอาจจะเสียเวลายุ่งยากไปนิดนึง แต่เราก็อยากให้ลูกค้าได้รับของที่แข็งแรงถูกต้องไม่หักไม่เสียหายค่ะ ต้นทุนจะสูงไปบ้าง คิดราคาส่งตามจริงนะคะ ตามน้ำหนักของไปรษณีย์ที่เขาทำค่ะ ที่เขาชั่งน้ำหนักที่เขากำหนดมา ทางสวนก็เสียเวลาแพ็คให้ แบบนี้ค่ะ พอไปถึงมือลูกค้าก็จะได้ลงปลูกสวน พักเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้ต้นไม้เขาปรับตัว อาจจะไม่ชินกับอากาศที่สถานที่ที่เราส่งไป ก็ให้เขาปรับตัวสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยปลูกนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาสวนเพชรพญาเย็น สวัสดีค่ะ